สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดตัวข้างบนตัวที่สาม เพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆค่ะ ท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุด และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ หากอยากดูคลิปเก่าๆก็ให้จิ้มไปที่ playlist ได้เลยค่ะ ในนั้นมีเป็นร้อยๆคลิปเลยทีเดียวนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตเตือนก่อนที่เราจะรับฟังดวงนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงาย ดูดวงดูเพื่ออยู่เหนือดวงอย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิป เพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ ชาวราศีกรกฎดาวพฤหัสดาวมฤตยูย้ายในครั้งนี้นะคะ ขออภัยนะคะ จะพูดดาวพฤหัสอยู่เรื่อยนะ ดาวมฤตยูนะคะ ย้ายในครั้งนี้สำคัญมากๆค่ะ ดวงของท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงที่แรงมาก และช่วงไหนบ้างฟังด่วนเลยนะคะ และท่านจะมีเรื่องดีๆ เข้ามาเกี่ยวกับการย้ายของดาวมฤตยูครั้งนี้ด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะมาเริ่มฟังกันได้เลยนะคะ ดาวมฤตยูค่ะย้ายในครั้งนี้ ดวงชะตาของท่านนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ท่านจะหาผลประโยชน์จากดาวมฤตยูย้าย ดาวมฤตยูย้ายด้วยวิธีไหน และอะไรที่ท่านจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ โชคลาภล่ะมาจากไหน ดาวมฤตยูนะคะเป็นดาวใหญ่ค่ะย้ายแต่ละครั้งมักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรง รุนแรงจริงๆนะคะ บางท่านบอกว่าเป็นดวงดาวที่น่ากลัว แต่บางท่านบอกว่าไม่ ไม่กลัว แต่จะปรับเปลี่ยน ดวงชะตาของตัวท่านด้วยตัวของท่านเองนะคะ บางท่านจากดีๆกลับแย่ หรือบางท่านจากที่ติดติดขัดขัดกลับมาดีขึ้นก็มีด้วย แต่ว่าการดีขึ้นของท่านในช่วงนี้จะมาจากตัวท่านเองนะคะ ที่ไม่ประมาทต่อการใช้ชีวิต และรู้จักวิธีกอบโกยผลประโยชน์จากดาวมฤตยูไม่อยู่นิ่ง มีการวางแผนการทำงานเรื่อยๆ ดาวมฤตยูย้ายในครั้งนี้จะอยู่กับท่านยาวไปจนถึงเจ็ดปี หากท่านคิดว่าโอ้อีกตั้งนานทำไมต้องนำมาบอกนะคะ ไม่เป็นไรไม่ได้ค่ะ ดาวมฤตยู ย้ายเจ็ดปี แต่เป็นเจ็ดปีที่สำคัญ เพราะช่วงสำคัญก็คือว่าช่วงที่ดาวย้ายใหม่ๆนี่แหละค่ะดวงจะมีการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงมากๆนะคะ จากดีกลับแย่ บางท่านจากแย่ๆกลับดีขึ้นอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น ช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายนะคะ ตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมจากนี้ไปนะคะ เจ็ดปี และจากนี้ไปดาวย้ายใหม่ๆ จากนี้ไปค่ะ ถึงช่วงสิ้นเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ช่วงนี้ ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะการงานการเงินท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ท่านคาดไม่ถึงเลยทีเดียว และท่าน ช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านจะเหน็ดเหนื่อยและวุ่นวายมากๆ เหนื่อยกับงานวุ่นวายใจกับคน เหนื่อยใจกับคนด้วย ขอให้ท่านมีสติในการทำงานและการใช้ชีวิต จะทำอะไรอย่าประมาท ให้ระมัดระวังการกระทำและคำพูดของตัวเองให้มากๆนะคะ ช่วงนี้ใครที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ค่ะ หรือค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ไม่ว่าท่านจะมีหน้าร้านหรือไม่มีหน้าร้านขายอาหารขายของกิน วิตามินอาหารเสริมขายของสวยงามนะคะ หรือหากท่านคิดอยากจะนำสิ่งใหม่ๆมาเสริมการทำงาน ยิ่งจะดีค่ะ เกี่ยวกับงานที่ท่านทำจะทำให้งานของท่านนั้นปัง และหากท่านปรับเปลี่ยนวิธีคิดนะคะ ไม่คิดแบบเดิมๆ ไม่ทำแบบเดิมๆ ปรับปรุงการทำงาน ท่านจะดีขึ้นอย่างแน่นอน แต่ท่านจะต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบก่อนที่ท่านจะลงมือทำงาน ไม่ว่าท่านจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆก็ตาม หรือจะเพิ่ม ช่องทางการขายหรือจะทำอะไรก็ตาม ท่านจะต้อง ลงทุน ท่านจะต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบนะคะ ท่านจะปรับปรุงแพ็กเกจเพิ่มช่องทางการขายก็ได้ ปรับเปลี่ยนร้านค้าให้ดูดีขึ้นก็ก็ได้นะคะ แต่ท่านอย่าทำตามกระแส อย่าเพิ่มต้นทุนให้ตัวเองมากจนเกินไปนะคะ ไอเดียที่ไม่กระทบกับการเงิน ไม่กระทบกับการลงทุนเพิ่ม ท่านมีอยู่ให้ท่านนำมาใช้ อย่าใจใหญ่ให้ค่อยๆทำให้ค่อยๆปรับเปลี่ยน เป็นช่วงที่ท่านจะต้องคิดให้รอบด้าน แล้วค่อยลงมือทำทุกๆครั้งทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องการปรับเปลี่ยนการทำงาน หากอะไรที่จะทำให้ท่านนั้นต้นทุนเพิ่มสูงขึ้น ให้คิดให้ดีๆนะคะ หากท่านนั้นสายป่านไม่ยาว หรือว่าต้นทุนไม่เยอะ อย่าทำเพราะเห็นคนอื่นทำแล้วรวย แล้วเราทำตามบ้าง แต่ตัวท่านนั้นไม่มีความรู้ใดๆเลย ห้ามทำเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม โดยเฉพาะนักลงทุนนะคะ ส่วนท่านที่ทำงานประจำในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ดาวมฤตยูย้ายใหม่ๆนะคะ ดาวมฤตยูย้ายใหม่ๆ ไม่เกินสิ้นเดือนพฤศจิกายนปี หกห้า งานที่ท่านทำจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างอย่างแน่นอนนะคะ ท่านจะได้สัมผัสกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่ท่านนั้นไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน ท่านจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น บางท่านผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางท่านจะได้เปลี่ยนงานย้ายงานกระทันหันก็มีด้วย หรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อาจจะตกงานกระทันหันด้วยเช่นเดียวกัน ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนค่ะ ในช่วงที่ดาวย้ายใหม่ๆ แต่ว่ามากหรือน้อยจะขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้ท่านอย่าอยู่นิ่ง ให้มองหาช่องทางการทำงานพิเศษ ให้ทำงานที่ท่านได้รับมอบหมายมาให้เต็มที่นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ เพราะว่าคนในที่ทำงานมักจะทำให้ท่านนั้นหงุดหงิดหัวร้อน ท่านจะได้รับแรงกดดันจากคนในที่ทำงานและคนที่บ้านด้วย ขอให้ท่านอดทน ห้ามลาออกโดยที่ท่านไม่มีงานรองรับ เบื่องาน เซ็งเจ้านาย เซ็งหัวหน้างาน เซ็งเพื่อนร่วมงานลาออกห้ามทำ และหากอยากจะหางานพิเศษทำในช่วงระยะเวลานี้ อยากหรือท่านอยากจะมีอาชีพเสริม โลกโซเชียลออนไลน์จะสามารถช่วยเหลือท่านได้นะคะ ดวงของชาวราศีกรกฎในช่วง ห้า เดือนนี้จะสมพงษ์กับคำว่า อะไรที่เป็น ความล้ำสมัยหรือโซเชียลออนไลน์จะช่วยเหลือท่านได้ จะทำให้ท่านโด่งดัง จะทำให้ท่านมีอาชีพเสริม จะทำให้ท่านมีงานพิเศษทำนะคะ และช่วงนี้ขอเตือนท่าน จะต้องไม่ เอ่อเชื่อคนง่าย ไม่หูเบา ช่วงนี้ให้ฟังหูไว้หู อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไป อย่าเล่าหรือว่าระบายอะไรให้ใครฟัง แม้แต่คนที่ท่านคิดว่าท่านไว้ใจ และท่านนั้นรักเขามาก เขาดีกับท่านมาก อย่าไว้ใจเขามากจนเกินไปในช่วงนี้นะคะช่วงนี้หากมีใครเข้ามาชักชวนให้ท่านนั้นทำอะไรร่วมกับเขาอาจจะเป็นการร่วมหุ้นลงทุน หรือเข้ามาชักชวนท่านนั้นไปลงทุนต่างๆนานา ลงทุน นู่นนี่นั่น เขาจะนำผลประโยชน์มาหลอกล่อ เขาจะนำผลกำไรที่ลงทุน ห้าร้อย อีก สิบ วัน หรือว่าอีก สาม วันได้มาหมื่นหนึ่งพันหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ อย่าเชื่ออย่าทำตามที่เขาพูด อะไรที่ได้เยอะมากจนเกินไปให้ท่านเอะเอาไว้ก่อน เพราะว่าไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ ชาวราศีกรกฎนะคะ ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ ลงทุน หนึ่งร้อย บาท อีก สาม วันได้มา หนึ่งพัน บาทเป็นไปไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องที่ท่านไม่มีความรู้ความชำนาญนะคะ ห้ามทำตาม ห้ามตกลงรับปากเขา เพราะว่าท่านมีดวงที่จะถูกหลอกถูกโกง มีดวงจะโดนเอารัดเอาเปรียบนั่นเองในช่วงระยะเวลานี้ อย่าเชื่อคนที่เข้ามาใหม่ และอย่าไว้ใจคนที่ท่านรู้จักมากจนเกินไป ในช่วงนี้นะคะ ท่านจะเซ็นเอกสารต่างๆ ตัวท่านเองก็ต้องอ่านให้ละเอียดรอบคอบ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารอะไรก็ตาม โดยเฉพาะเอกสารที่สำคัญสำคัญ ช่วงนี้ถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนเลยนะคะ ท่านจะต้องละเอียดรอบคอบในเรื่องเอกสาร และจากนี้ไป เจ็ด ปีเต็ม หรือตลอดไปค่ะ ห้ามเซ็นค้ำประกันให้ใครเด็ดขาด จะร่วมหุ้นลงทุนกับใคร ต้องคิดให้นานๆ คิดให้รอบด้าน อย่าเห็นแก่ความสัมพันธ์ หรืออย่าใช้แค่แค่คำว่าเขาเป็นคนดีเราไว้ใจเขา หรือผลกำไรที่ท่านจะได้ อย่านึกถึงสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสได้เห็นธาตุแท้ของคน คนจะทำให้ท่านเดือดร้อนนะคะ ในเวลาต่อมานั่นเองค่ะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างนะคะ ช่วงนี้โดยเฉพาะช่วงกรกฎาคมช่วงที่ดาวย้ายใหม่ๆ ยาวไปจนถึงช่วงสิ้นเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดีหรือว่าท่านจะมีโชคมีลาภเรื่องของการเงินนั่นเองค่ะ ชาวราศีกรกฎ หากท่านทำงานประจำและรับงานพิเศษควบคู่กับงานประจำ มีงานที่สองที่สามทำควบคู่กับงานประจำนะคะ ช่วงนี้รายได้ของท่านหรือว่าเงินของท่านจะเข้ามาดี จะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆ การเงินของท่านจะดีขึ้นค่ะ หากท่านขาดเงินจะมีเหตุให้ท่านได้เงิน จะได้เงินโดยที่ท่านนั้นคาดไม่ถึงด้วย หากท่านทำงานประจำแต่ว่าไม่มีงานพิเศษใดๆทำท่านก็จะได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่นั่นล่ะค่ะ บางท่านก็อาจจะมีค่านั่นค่านี่เพิ่มขึ้นมา หรือว่าบางท่านอาจจะได้ทำงานล่วงเวลา บางท่านอาจจะ ผู้หลักผู้ใหญ่ใช้ไว้วานแล้วให้เงินพิเศษ ท่านจะมีเงินพิเศษเกี่ยวกับงานประจำที่ท่านทำเป็นระยะระยะนะคะ ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ค่ะ ท่านจะได้เงินแบบฟลุกๆหลายครั้ง ให้ท่านลองสังเกตดูตัวเองดูก็ได้นะคะ จากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายน หกห้า ค่ะ การเงินของท่านจะดีขึ้นจนท่านสังเกตได้ แต่ว่าช่วงกรกฎาสิงหากันยาจะชัดเจนมากๆนะคะ เป็นช่วงที่เงินของท่านนั้นเข้ามาดี เงินที่ไม่คิดว่าจะได้กลับได้มา หากท่านค้าขายก็จะมีไอเดียดีๆนะคะ ในการทำมาค้าขายท่านจะมีไอเดียดีๆ ผุดขึ้นมาเป็นระยะระยะ เพื่อที่จะหลอกล่อเงินให้ลูกค้านำเงินมาซื้ออสินค้าของท่านหรือว่าเพื่อที่จะให้ท่านนั้นขายของหรือว่าสินค้าของท่านโดดเด่นเป็นที่ ดึงดูดใจ เอ่อเป็นที่สะดุดตาของคนที่ได้พบเห็นนั่นเองนะคะ ส่งผลให้ท่านมีโอกาสเอ่อมีโอกาสได้ออเดอร์ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ช่วง ห้า เดือน แรกของการเปลี่ยนของดาวมฤตยูนี้ล่ะค่ะ หากใครที่ทำมาค้าขายหรือว่าทำงานอิสระนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ จะสามารถช่วยเหลือท่านได้ เทคโนโลยีใหม่ๆจะช่วยให้ท่านนั้นมีทรัพย์สินเพิ่มสำหรับบางท่านบางอาชีพนะคะ อะไรที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ก็จะได้มา อะไรที่ท่านคาดไม่ถึงก็จะเกิดขึ้นกับท่านในช่วงระยะเวลานี้ แต่ว่าหากท่านอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงขอเตือนนะคะว่าท่านมีแต่ว่าน้อยมาก หากท่านอยากจะเสี่ยงลงทุนบางสิ่งบางอย่างที่ท่านลงทุนเป็นประจำ ท่านก็จะจับตาดูดีๆในแต่ละช่วงนะคะ เพราะว่าท่านจะมีโอกาสได้ผลกำไรมาบ้างในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ เอาใจช่วยค่ะ ชาวราศีกรกฎดาวมฤตยูย้ายในครั้งนี้นะคะ โดยเฉพาะช่วง ห้า เดือนแรกของการย้ายของดวงดาวใหม่ๆนะคะ ขอให้ท่านมีโชคมีลาภ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาการงานก็ขอให้ราบรื่นนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านนั้นดวงดี ดวงเฮง ดวงปังเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ